สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก่อนที่จะอธิบายให้ฟังเราไปดูภาพที่อุตส่าห์เดินทางไปตั้งไกลนะ ไปดูกัน วันนี้เราก็มีความขยันนะที่จะมาก่อนล่วงหน้าตั้งวันหนึ่งนะนี่ สนามเขา น่าจะเป็นทางนี้นะ ตรงแล้วก็ ขึ้นสะพานไปเลี้ยวลงมา มี curve นิดหน่อยนะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวกลับลงมา เลี้ยวไปเลี้ยวมา ตรงนั้นเป็นที่เปลี่ยนเลนนะมีกระโดดอีกทีหนึ่งพูดเลี้ยวขวากลับมา แล้วก็ ตรงนี้ดูอันตรายนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน อันนี้ดูอันตรายจริงนะ อันนี้กระโดดขึ้นทีหนึ่งปื๊ดมา มีเนินแบบ double แล้วก็ลงนะ แต่เป็นทางที่ค่อนข้างยาวนะ บางทีเราอาจจะ กระโดดข้ามไปเลยทีเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ย อันเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวต้องมาค่อยๆดูกันไป จากที่ไปลองแข่งครั้งที่แล้วมานะ ถ้าเราไม่ใช้ power dash หรือ spin dash เราไม่มีทางชนะแน่นอนนะ เพราะงั้น เราไปลองจาก power dash กันเลยปะ kumamon สู้ๆ เอื้อ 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 มีลุ้นไหมเอื้อเอื้อ เอื้ออ้าวผิดรางแล้วเนี่ย เอื้อ avante นายลองไปโชว์ฟอร์มดูบ้างดีไหมนายอาจจะผ่านก็ได้นะไปลองดูกัน เอื้อ โอ้ กระท่อนกระแท่นจังฮะ เอื้อ วู้ฮู้ ทุลักทุเลจังเว้ย เอื้อ ครบรอบไหม ไม่เสียงมันน่าเกลียดจัง โอเค สนามที่ไปนะ ก็เป็นที่เซ็นทรัลรามอินทรานะ <laughs> กว่าจะไปถึงก็ไกลๆนะ โอเค แต่ก็ไปลองดูมา ตอนที่ทำคลิปนี้นี่ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าจะได้ไปแข่งหรือเปล่า <laughs> เพราะมันพังไง ก็เจ้า kumamon ของเรานะ พัง ต้องยอมรับแล้วแหละว่ารอบนี้พังแล้ว มันไม่สามารถซ่อมอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่า เจ้าเชสซีตรงนี้นะ คือแตกนะ มันแตกแบบผ่ากลางเลย อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ มันแตกแบบ น็อตยังประกอบดีอยู่เลย แต่แบบคือหลุดออกมาแล้วเห็นปะ ก็คือไม่ไหวละ มันเริ่มจากการที่ตรงนี้มันเกลียวหวานก่อนนะ เสร็จแล้วก็ต้องขันให้แน่นใช่ไหมพอเราขันแน่นไปแน่นมาสุดท้ายมันก็จะปริแตกก็ ระหว่างที่กำลัง เล่นอยู่แล้วพอหลุดรางปุ๊บก็ หลุดออกมาเลย ก็ไม่ไหวนะ ก็ kumamon คงไม่ได้ไปต่อกับพวกเราแล้ว <laughs> ก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะ อุตส่าห์ ทำ body อย่างสวย แต่พี่อวันเต้ยังอยู่นะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันซ่อมทันไปแข่งหรือเปล่านะ แต่คิดว่าไม่ทันแน่เลย โอเค ก็บอกลา kumamon ก่อนนะ เดี๋ยวขอแกะอุปกรณ์ของเขาทั้งหมดก่อน <laughs> โอเค เราก็ทำการแกะ kumamon แล้วก็เอา2คันมารวมกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาดูกันทีละส่วนดีกว่า โอเค เริ่มจากส่วนแรกที่เปลี่ยนไปเลยนะ ก็คือเจ้า Side Mass Damper อันเนี้ยนะ ไม่ได้ใช้ชิ้นเดิมที่เป็นของ MA แล้ว เพราะว่าชิ้นนั้นน่ะมันออกแนวตรงนะ จะเทียบให้ดู ถ้าเราติดชิ้นเนี้ยเขาจะตรงมากกว่านะ เขาจะไม่ค่อยเอียงเขาจะออกแนวตรงๆขนานไปด้านข้างเงี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มัน กว้างไป เลยใช้เป็นแผ่นเล็กอย่างนี้นะ พอเราติดเสร็จเห็นไหมมันจะเอียงเข้ามา คราวนี้เราก็จะใส่ตัวที่หนักหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันเอียงเข้ามาแล้ว มันเอียงสุดละ ไม่มีเอียงไปมากกว่านี้ละ ถ้าจะเอียงเข้ามาได้มากกว่านี้อีกอะต้องซื้อ mass damper ของ AR นะนั้นน่าจะมีรูที่เอียงเข้ามาตรงนี้อีก ซึ่งก็ดีนะต้องลองดูแล้วแต่ความชอบนะ กันชนหน้าหลังเราจังใช้เป็นของ AR นะ มันพอดีพอดี เสร็จแล้วเอาเจ้าตุ้มถ่วงที่เป็นแท่งเนี่ยไปติดด้านหน้ากับด้านหลังแทนนะ ด้านหลังเราใช้เป็นเบรกของ AR นะ มันใช้ได้กับทุกเชสซีแหละเนี่ย แล้วก็ติดแค่นี้เองง่ายๆ ตุ้มถ่วงของเราก็อยู่ด้านล่างพอดี แล้วก็ น้ำหนักก็น่าจะกำลังพอดี ส่วนด้านหน้าเนี่ยให้มันมากกว่าหน่อยก็คือตัวที่กระเด้งได้เนี่ยน้ำหนักเท่ากันนะแต่ว่า มีเสริมด้านข้างเข้าไปถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยแกะเข้าแกะออกก็ได้ roller หน้าของเราก็เป็นทรงมาตรฐาน JD ชเวดากองอย่างนี้นะ roller หลังเนี่ยแค่ตัวเดียวจริงๆก็ค่อนข้างมากแล้วนะเพราะว่ารถเราเตี้ยก็แค่นี้ก็แข็งแรงมากละ ส่วนล้อเนี่ยเปลี่ยนจากล้อ เล็กเป็นล้อกลางนะ ให้มันได้เป็น26มิลแทนเนื่องจากว่าล้อ24มิลเนี่ยรู้สึกว่า ไม่มีความเร็วนะ มันไม่ค่อยเร็ว26มิลจะ วิ่งได้เร็วกว่าหน่อยนะเมื่อเทียบความเร็ว top speed กันนะมันจะเร็วกว่านะใช้เป็นแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ล้อที่เขามีเนื้อยางน้อยลงเนี่ย เขาจะกระเด้งน้อยลงเลยนะอันนี้น่าจะซึมซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเจ้าล้อเล็กที่มันเนื้อมันหนานะถึงแม้ว่าวงล้อมันจะเล็กกว่าแต่ว่าเนื้อมันหนากว่ามันทำให้มันเด้งมากกว่า แล้วก็ซ่อมเสร็จนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปแข่งได้ทันนะ <laughs> ขอแสดงความเสียใจด้วยนะอวันเต้เดี๋ยวงานหน้านายลองไป ลองสนามใหม่นะน่าจะ ได้ลองลงแข่ง ส่วนคันใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะว่าเอาเป็นมอเตอร์หน้าหรือมอเตอร์หลังดีนะ คือถ้ามอเตอร์หลังเนี่ยก็จะเป็น AR นะ มอเตอร์หน้าก็เป็น FMA ใช่ไหม ถ้าเป็น AR ก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาศึกษาใหม่เยอะนะ เพราะว่าเรื่องการถ่ายน้ำหนักหรืออะไรของเขาก็จะค่อนข้างใกล้เคียงของเดิมแต่ว่าถ้า FMA ก็จะต้องศึกษาใหม่ <laughs> เยอะหน่อย เพราะงั้นไว้แล้วมาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย